อร่อยไหมคะ อร่อยกินเยอะๆนะ เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวแม่ก็กลับบ้านแล้วนะครับ ครับ อร่อยไหม อร่อยไหมคะ กินเยอะๆนะ กินเยอะๆนะคะ อร่อยไหมลูก กินเผ็ดไหม อุ้ย ใครเนี่ยเฮ้ย เติมไหมลูก เติมได้นะ คนไหนไม่อิ่มก็เติมใช่ไหมครับ ไม่เติม <laughs> วินเทจกินไข่ด้วยครับ อะไรนะครับ ชอบไหมครับ ดีใจไหมลูก ต่อไปนี้จะโกรธแม่ไหม ไม่โกรธแล้วเนาะ พี่สรันได้ตังค์มาเท่าไหร่ ไม่ได้ ได้วันไม่ได้เงิน
ซื้อซื้อให้พี่สรัน
ได้วันเท่าไหร่ลูก เอามาออมไหม
แล้วก็หมดแล้ว
ออมเท่าไหร่ครับ
แม่อ้อนดูนี่
เก่งมากเลย กินหมดเลย อุ้ยดู ชานนท์ก็กินหมด เอฟก็กินหมดเลย กินหมดทุกคนเวฟก็กินหมดเลย
ของขวัญพี่เทเอา
นี่นี่นี่กินให้หมดเลยนี่กินให้หมดเลย
เทเอาไปของขวัญพี่เทกอะ ไปเนี่ยนะ ไม่เป็นไรเราเรามีเงินอยู่
อันนี้เงินของใคร อ๋อ เงินของซันเหรอ ซันก็เก็บไว้ไปซื้อ ไม่เอาซันเก็บมา เก็บมาไว้เร็ว
เก็บไว้เถอะเรามีเงินแล้ว เรามีเงินแล้วน้องซัน เดี๋ยวค่ะไม่เอา
อร่อยไหมเอฟ กินเยอะๆนะลูก เก่งมาก วินเทจยังไม่กินมะม่วงเลย ทำไมอ่ะ แตงแตงอ่ะลูก ไม่กิน กินไข่ขาว ไข่ขาวก็อร่อย
แต่ไม่อร่อยมา
ไม่เอา เอาไว้อย่างนี้ อึ๊บ กินให้หมดเลยลูก กินให้หมด พี่น้ำก็กินให้หมด ถ้ากินไม่หมดไม่ได้ขึ้นไปนะเนี่ย ไม่มีนะเนี่ย กินให้หมดนะคะ เร็วๆรีบกิน กินให้หมดเลยเร็วๆ